ลูกค้าได้ช่วงล่างใหม่ ได้โช้คอัพปาเจโร่ได้ช่วงล่างที่มีระบบอะไรนะ
AYC
AYC ได้พวงมาลัยใหม่นะคะ ได้หน้าปัดใหม่
ถูก
ได้ข้างได้โฉมใหม่ ได้ใหม่หมดเลย ได้สีใหม่
<laughs> คือเกิน 7,000 น่ะ
เกิน 7,000 ไปอีก
<laughs> ใช่
แล้วรออะไรกันอยู่คะ
ถูก
New Xpander Cross 2023 ค่ะ
New Xpander Cross 2023 ครับ วันนี้เราก็มาพบกับ
โฟนะคะ
กอล์ฟครับนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ Able Motor แจ้งวัฒนะนะครับ location ใหม่ของเรานะครับ
เอเบิล แจ้งวัฒนะค่ะ ถูกต้อง อันนี้คือ new จริง ๆ แล้วใช่ไหมพี่ก๊อฟ
อันนี้ก็คือ
new แบบ new เลยอ่ะ
New Model ของเราเลยนะครับของ Mitsubishi Motor นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็วันนี้เปิดตัว 17 กุมภาพันธ์นะครับ ที่โชว์รูมของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะ
มีรถสวยๆ คันนี้ให้ลูกค้าสามารถมาดูแล้วก็ชมทดลองขับได้เลยนะครับ
ให้ลูกค้าได้ ดูและชมได้ ใช่แล้วค่ะ
อันนี้เป็นสีใหม่แล้วด้วยนะโฟ
สีอะไรพี่ก๊อฟสีเทาปะ
เอาภาษาอังกฤษภาษาไทย
ภาษาไทยก่อน
เขียว
เอานี่สีเขียว
อันนี้คือสีเขียวครับ
เขียวจริง
นี่สีเขียวนะครับ แต่ว่าชื่อสีจริงๆอ่ะชื่อ
คือภาษาอังกฤษ
Green Bronze Metallic
Green Bond Metallic
Metallic นะครับ เป็นสีใหม่รถใหม่
สีใหม่
อันนี้ดูหรูหราเนาะดูหรูหราเลย
ใช่ สีเขียวว่าเขียวจริง
เป็นสีเขียว เป็นเขียวจริงๆนะครับ
โอ้
โอเค
สวยงามมากค่ะ
ในดีไซน์ตัวใหม่ของเรานะครับ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้ารูปแบบใหม่
ค่ะ
เป็นสีดำเมทัลลิก เป็นดำเงาเลย
เปลี่ยนเป็นดำเงานะคะ
เปลี่ยนเป็นดำเงาเลยนะครับ
ก็กว้างขึ้น หน้ามันดูกว้างขึ้นเนาะพี่ก๊อฟ
กว้างขึ้นนะครับดูทรงพลังมากยิ่งขึ้นนะครับสวยงามหรูหราลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ไฟอันนี้เป็นไฟ LED ก็
เปลี่ยนเป็น LED แล้วนะ
เป็น LED ก็เป็นตัวใหม่นะ ไฟหรี่
ค่ะ
อันนี้ไฟหรี่เป็น LED แบบใหม่นะครับ
ค่ะ
ไฟเลี้ยวเป็นเส้นเลย
ค่ะไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวเป็นเส้นเลยเนาะถ้าตัวเก่าจะเป็นอยู่ตรงนี้
สวยงาม เป็นนิดนึง
นิดนึงนิดนึง แต่อันนี้ก็คือทั้งโคมเลย
ใช่อันนี้เป็นเส้นยาวเลยใช่ค่ะ
ทั้งโคมเลยนะครับ
มองเห็นได้ง่ายว่าเปิดจริงๆใช่แล้วค่ะ
ก็ ใช่ แล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟหน้าแบบไหน
ไฟหน้าเป็นแบบ T-shape ค่ะ
ไฟหน้าเป็น T shape นะครับ
เข้ามาตั้งแต่รุ่นก่อน
เป็น T shape นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าไฟด้านในเปลี่ยนไป
ใช่แล้วพี่ก๊อฟ
เป็น
เป็น LED
LED
แน่มาดูใกล้ๆ
คุณสมบัติของ LED ก็สว่าง
ใช่แล้วค่ะสว่างมากยิ่งขึ้น
มากยิ่งขึ้นเนาะ
แล้วก็ให้ความคมชัดมากยิ่งขึ้น
ใช่ เวลาขับขี่ตอนกลางคืนอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ทัศนวิสัยอะไรก็จะดีขึ้นนะครับ
ถูกต้อง
โอเค
สวยจริง ๆ เลย
ไฟตัดหมอกก็ใหม่
ใช่แล้วค่ะ อันนี้เป็นไฟตัดหมอกมาใหม่
ไฟตัดหมอกก็แบบใหม่นะครับ
ใช่แล้วค่ะ สว่างนะ ขนาดนี้แค่ตัดหมอกนะ
สว่าง ใช่
ถ้าตัดหิมะจะขนาดไหนถูกต้อง
สว่างมาก <laughs> นะครับ
สว่างมากใช่ค่ะพี่ก๊อฟ
ตัวกระจังหน้านะครับตัวนี้ก็แบบใหม่นะครับ
แบบใหม่หมดเลย
แบบใหม่หมดเลยนะครับตัวอันนี้ของเรา ตัว C ของเราก็ยกขึ้นมา
ตัว C ของเราใช่ค่ะยกขึ้นมาเป็นโครเมียมเหมือนเดิมอันนี้
ยกขึ้นมาแล้วก็มีตัวกระจังด้านล่างรับมาอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่สวยอ่ะ
สวยงามก็ดูลงตัวมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะให้ความหรูหราพร้อมกับความแข็งแกร่งอยู่ในอันเดียวกันเนาะพี่ก๊อฟ
เนาะดูลงตัว ใช่ ใช่ครับ
เนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านข้าง
ด้านข้างกันดีกว่ามาเลยค่ะ
โอเค ด้านข้างก็ยังคงความ
เป็น Xpander Cross อยู่
Xpander Cross นะครับแล้วก็ดูลงตัวแล้วก็ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ
นะคะ ถูกต้อง อ่ะ ซุ้มล้อเรายังมีให้อยู่ไม่ได้ถอดออก
ใช่ซุ้มล้อสีดำ
ใช่ค่ะยังมีให้อยู่แต่
ซุ้มล้อสีดำ
ที่เปลี่ยนไปค่ะพี่ก๊อฟสวยมากคือลายล้อแม็ก
ใช่
ล้อแม็กอันนี้เป็นขอบ17ใช่ไหมคะพี่ก๊อฟ
ขอบ 17เป็น two-tone เนาะแต่ว่า two-tone อันนี้เป็นเทาและ
อ๋อ ใช่เหมือนเขาเล่นสีอ่ะ
ใช่
สวยอ่ะ
มันจะดูแบบ soft ๆหน่อยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ดูความแบบพรีเมียมหรูหรานะครับ
ใช่ใช่ค่ะเป็น two-tone
เป็น two-tone นะครับความสูงฐานล้อขึ้นมาก็ยังเท่าเดิมนะครับเพราะว่าขนาดล้อยังเท่าเดิม
สวยงามมากเลย ใช่แล้วค่ะ ดังเท่าเดิมอยู่เป็นขอบ17
ใช่ครับ
โอเค
โอเคที่แปลกตาไปก็คือจะเป็นตัวนี้
ล้อแม็กลายสวยมาก ไหนคะขออนุญาตค่ะ
กาบข้าง
อ๋อกลับข้าง
กาบข้างก็คือจะมีสีเงินมาด้วยนะ
สีเงินมาตัด
จะมีสีเงินมาตัดตรงนี้นะเป็นดำเงินนะครับ
นะ เขาก็จะให้ดูเป็นความแบบว่าไอ้นี่มากขึ้นดู smart มากขึ้น
ใช่ครับ เราหลังคา
เราหลังคาก็ยังให้มาเหมือนเดิม
ให้เหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนสีนะ
นะคะ เป็นสีดำเงา
เป็นสีดำเงานะครับโอเค
ค่ะ นี่คือด้านข้างนะคะ
ด้านข้างของเรา
อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังต่อเลยไหมคะพี่ก๊อฟ
ด้านหลัง
สีเขียวว่า
สีเขียว
เขียวสวยเขียวเอยเขียวใจ
ด้านหลังตัวนี้
ค่ะ
ก็จะมีตัวขอบ
ก็จะมีตัวนั้นเพิ่มขึ้นมา
ใช่ก็คือขอบล้อก็คือจะมาถึงด้านหลังเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มารับกับตัวนี้ตัวชุดแต่งด้านท้าย
ชุดแต่งด้านหลังนะคะ
ชุดแต่งด้านหลังนะครับ
ที่เพิ่มเข้ามามันทำให้รถอะค่ะดูกว้างขึ้นดูมีมิติมากขึ้น
ใช่
นะจ๊ะ
ดีไซน์ก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
โลโก้ Xpander Cross นะครับ
Xpander Cross เท่มาก
ไฟท้ายของเราก็ยังเป็น LED
LED เหมือนเดิม
นะครับ
นะคะ
มีไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยว
ไฟเบรกก็จะเป็น LED
LED ใช่แล้วค่ะ
นะครับ โอเคช่วงล่าง
ช่วงล่างเป็นของ Pajero
Pajero
ถูกต้อง
ก็คือจะให้ความรู้สึกแบบขับขี่แล้ว นุ่มนวล
ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
นิ่มนวลเวลา
โช้คเป็นของปาเจโร่
คือกระแทกอะไรเงี้ยก็คือจะ soft จะ
เฉยๆใช่ค่ะ
soft ลงกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเพราะว่าจะให้ความรู้สึกแบบ SUV มากยิ่งขึ้นเนาะ
อ๋อ
โอเค
ช่วงล่างเขาเปลี่ยนใหม่นะจ๊ะ
ช่วงล่างเปลี่ยนใหม่แล้วก็ จะมีระบบขับเคลื่อนเขาเรียกว่าระบบขับเคลื่อนแบบ
แบบ
AYC
แน่มาใหม่อีกแล้ว
AYC
ค่ะ
เอาเต็มๆไหม
เต็ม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 รอฟังเต็มกัน AYC ย่อมาจาก
Active Yield Control
เยโด
แล้ว
Active Yield Control
ใช่ก็คือระบบขับเคลื่อนนะครับแล้วก็เบรก
ค่ะ
ระบบ ควบคุมการขับเคลื่อนและเบรกทั้งล้อด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา
แล้วล้อด้านขวาเคยเจอแต่ล้อด้านหน้ากับล้อด้านหลังของเราไม่ใช่
อันนี้คือปกติรถคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อนด้านหน้าถูกไหมแต่ว่าเวลาเข้าโค้งอ่ะอาจจะมีแบบเอ๊ะมีสะบัดมีอะไร
ค่ะ มีสะบัดบ้างมีอะไรบ้าง
โค้งแล้วไม่คมอะไรเงี้ยเราก็เพิ่มระบบตัวนี้เข้าไป
เพื่อให้เข้าโค้งได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น
ถูกนะครับเวลาอย่างเงี้ยฝนตกถนนลื่นใช่ก็คือวงเลี้ยวเราก็จะแคบลงเนาะการ
ถนนลื่น อ๋อโอเคเขาก็คือจะไปคู่กันนั่นเองใช่ไหมพี่ก๊อฟ
ถูกการบังคับพวงมาลัยแล้วก็จะมั่นใจมากยิ่งขึ้น
ค่ะ อ๋อ
โอเค ผ่าน
ผ่าน ท่องมาจากบ้าน นะคะ
ด้านหลังนะครับก็ยังมีที่เก็บสัมภาระเนาะเหมือนเดิม
อ่ะ เหมือนเดิม
แล้วก็มีตัวชุดปะยางฉุกเฉิน
ชุดซ่อมยางอะไร ใช่ค่ะซ่อมยางอะไรวะชุดปะยางฉุกเฉิน
ตัวนี้ก็ยังมีเหมือนเดิม ชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ
ช่วงนี้น่าจะนอนน้อยนะคะถ้าพูดผิดพูดถูก
โอเค ด้วยดีไซน์เนาะโฟนเนาะด้วยดีไซน์ก็คือดูลงตัวทั้งคันอ่ะสวยงามอ่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วสีเขียวอ่ะ
แล้วรถสีเขียวอ่ะ
สวยอ่ะ
อันนี้คือเขียวเฉยๆนะ
คือ
มีเขียวหลังคาดำก็มีนะ
หรอ
เดี๋ยวเราไปบอกราคาอีกทีนึงเนาะท้ายคลิปอ่ะเราติดตามราคาเพราะราคาเดี๋ยวลูกค้าจะงงเอ้ยทำไมราคามีตั้งหลายราคางงอะไรเงี้ย
เดี๋ยวจะ ใช่ มีทูโทนด้วย ใช่เดี๋ยวเราจะค่อยอธิบายให้ฟังอีกทีว่าเพราะอะไรนะพี่ก๊อฟมันถึงเนี่ย
ใช่ โอเค
โอเคค่ะตอนที่เขาบอกว่าสีเขียวอ่ะสีเขียวในจินตนาการหนูก็คือเขียวแมลงทับอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราไปดูด้านใน
แมลงทับแมลงทอ
อันนี้จะเป็นเขียวแบบเขียวอมเทาๆอ่ะ
เขียวดูไฮโซอ่ะเขียวผู้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขียวเทาๆใช่ใช่ใช่โอเคเดี๋ยวภายในปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะเลยเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเป็นสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วกันเนาะเพราะ
ค่ะพี่ก๊อฟ ได้ค่ะ
เราจะได้โชว์แบบ ความหรูหราด้านในของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะกุญแจ
กุญแจเป็นกุญแจ KOS
keyless เหมือนเดิมโอเคจ้ะ
เหยียบเบรกครับกดปุ่มสตาร์ทครับ
นี่หุยพวงมาลัยแบบใหม่หน้าจอเป็นแบบใหม่นะคะหน้าปัดเป็นแบบใหม่
ถูกหน้าจอเป็นหน้าจอแบบ
ดิจิตอล
ดิจิตอลขนาด8นิ้ว
ค่ะ
สวยงามลงโตอันนี้เหมือนของอะไร
สวยงามมาก ปาเจโร่
เหมือนปาเจโร่
เหมือนตัวแบบปาเจโร่ GT Premium ตัวท็อปอ่ะ
<laughs> เหมือนขับปาเจโร่เลยพวงมาลัยก็
พวงมาลัยก็ใช่
ปาเจโร่
ถอดมาทั้งแผงเลย
ถูกอันนี้คือความแบบหรูหรานี่
นะ หรูหราจริงๆคือ
ไม่ต้องพูดถึงเลยอ่ะ
จะบอกว่าเปลี่ยนใหม่รอบนี้คือเปลี่ยนใหม่แบบเซอร์ไพรส์มากจริงๆสำหรับ Xpander Cross
ใช่ แล้วเขาบอ กว่าเนี่ย พี่ไปขับมาแล้วนะ
ค่ะ
นี่พวงมาลัยดู
เบามากใช่ไหม
เบาแล้วก็เวลาขับเขาบอกว่าจะคืนไวขึ้นกว่าเดิม เนาะกลับมาสู่ในตำแหน่งเดิมอะไวขึ้นใช่
ไวขึ้นโอเค
นะครับ แล้วก็พร้อมกับระบบเมื่อกี้ของเรา
ก็คือ
มันระบบ Active Yield Control AYC
โอเคเกือบลืมแล้ว
แล้วมันก็จะทำให้เราแบบขับเคลื่อนด้วยความมั่นใจเนาะ
ขับได้ พวงมาลัยก็เบาขึ้นนะคะคลื่นไวขึ้น
เนี่ย ถูก ใช่
ช่วงล่างก็ดีขึ้น
สวยงามลงตัวเนาะทั้งหน้าปัดตรงนี้แล้วก็พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย4ก้านนะครับพร้อมระบบออปชั่นที่เป็นระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติ
สวยงามมาก ค่ะ ล็อกความเร็วอัตโนมัติ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นควบคุมเครื่องเสียงจากพวงมาลัยนะครับ
ใช่ค่ะ
เครื่องเสียงของเราก็ยังเป็นหน้าจอขนาด9นิ้ว
9 นิ้วเหมือนเดิม
ก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ Mirror Link อะไรเงี้ยก็คือเราสามารถ
Android Auto อะไรพวกนี้ ใช่ค่ะ
ใช้งานได้นะครับ
เพียงแต่ว่าเพิ่มปุ่มพวงมาลัยเข้ามาเยอะๆ
ถูกอันนี้คืออะไร
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือเซ็นเซอร์น้ำฝน
อ๋อ ก็คือ
สามารถตั้งค่าเป็นออโต้ได้
ออโต้ได้นับเม็ดฝนเขาเรียกอย่างนี้
ใช่ นี่ระบบค่อนข้างเยอะนะเพิ่มมาเยอะเลย
เพิ่มเข้ามาเยอะมากเลยคุ้มมากนะคะ
ใช่ อันนี้
พี่ก๊อฟกระจกเขาเปลี่ยนใหม่อ่ะ
ถูกกระจกมองหลังเป็นตัดแสงอัตโนมัติ
กระจกตัดแสง สวยงามมาก
ถูก
ไฮโซหรูหรามาเห่า
เนาะมันดูลงตัวกับคอนโซลของเรานะครับเพราะคอนโซลของเราก็ออกแบบมาแบบสวยงามหรูหรานะครับก็คอนโซลจะเป็นสีน้ำเงินตัดดำนะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ เหมือนน้ำเงินตัดดำ
เป็นน้ำเงินดำ
อ๋อ
นะครับ แผงแอร์ก็เป็น
เหมือนเดิมเนาะ
แผงแอร์แบบดิจิตอล
เป็นเหมือนคล้ายๆ GT ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แผงแอร์เป็นแบบดิจิตอล
โอเคระบบเกียร์ก็จะเป็นระบบเกียร์
โอเค
CVT
CVT โอเคค่ะ
ที่เราปรับเปลี่ยนมาแล้วนะครับ
แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้า
เบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮ
ออโต้โฮเบรก
พร้อมออโต้โฮเบรกนะครับ
ค่ะ
เบาะก็เป็นแบบ
เป็นแบบ
heat guard
heat guard แน่
เป็นเบาะกันความร้อนสะท้อน
กันความร้อน
UV นะครับก็จะเป็นเบาะแบบ
ค่ะ
two-tone
ค่ะ
เนาะ
อ๋อเป็นเบาะ
ดำน้ำเงิน
two-tone ดำน้ำเงิน
เป็นดำน้ำเงินเลยนะครับ
คือมันก็จะลงตัวหนูว่ามันลงตัวกับทั้งสีภายนอกและสีภายใน
ถูก
เหมือนมันคุมโทนของมันนะคะ
ใช่
สำหรับตัว Xpander Cross ตัวใหม่อะพี่ก๊อฟ
ใช่
ถูกใจมากในเรื่องของพวงมาลัยแล้วก็หน้าปัดที่เปลี่ยนไปใหม่
ด้านหลังมีตัวนี้นี่ตรงนี้มีที่ชาร์จด้วยนะ
ข้างหลังนะคะมีที่ชาร์จด้วยหนูหลบให้
มีที่ชาร์จ มีที่ชาร์จ
มีที่ชาร์จให้ด้วยมีทั้ง Type C แล้วก็มีเป็น USB อยู่ตรงนี้มี2แบบให้ลูกค้าเลือกเลยว่าอยากจะชาร์จแบบไหนนะคะ
ถูก ครับ
แล้วก็เบาะหลังก็นั่งสบายเหมือนเดิมค่ะ
ใช่ของเราก็อย่างที่บอกก็คือเป็น7ที่นั่งนะครับในรถระดับเดียวกันของเรานั่งสบายสุดแล้ว
7 ที่นั่งเหมือนเดิม นั่งสบายสุดแล้วปรับเอนได้เยอะนะพี่ก๊อฟปรับเอนได้เยอะ
ถูกแล้วก็ รุ่นนี
ค่ะ
้ มิติรถยาวกว่าเดิม
อ๋อเหรอคะ ยาวกว่าเดิม
รถยาวกว่าเดิมใช่
มันก็จะกว้างขึ้น
ถูก
ก็เวลานั่งมันก็จะสบายมากขึ้น
ความยาวความยาวความยาวอย่างนี้
อย่างนี้ อ๋อนั่นหมายความว่าสเปซในเบาะกลางกับเบาะหลัง
ใช่
มันก็จะมีมากขึ้นถูกไหมอ๋อ
ถูก
ก็ไม่มันไม่ได้แคบถึงขั้นอึดอัด
ใช่
เพราะเขาปรับเปลี่ยนให้ยาวมากขึ้น
ถูกแล้วก็อย่างที่บอกไปแถว2ของเราสามารถเลื่อนได้ขยับได้
เดี๋ยวเลื่อนให้ดูค่ะ ไม่ไป เลื่อนได้แล้วเมื่อกี้ลืมออกแรงนะคะก็เลื่อนได้แล้วก็ปรับเอนได้
เลื่อนได้ อืม อืม
สบายอะค่ะพี่ก๊อฟ
โอเค
เอาพอเราเลื่อนปุ๊บ
อุ้ยหรูอ่ะสวยอ่ะ
สวยอยากได้อะค่ะ
สวยใช่สวยแบบอยากได้เลยอ่ะ
สวยอยากได้จริงๆอันนี้คือไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้อวยอะไรใดๆเลย
ไม่ได้อวยใดๆแต่ว่าเขาเปลี่ยนใหม่แบบเปลี่ยนใหม่จริงๆอะค่ะพี่ก๊อฟ
จริง จริง ยิ่งลูกค้าที่มองหารถครอบครัวเนาะ
ใช่ค่ะ
รถที่เป็นประเภท7ที่นั่งไปด้วยกันหลายๆคนกับครอบครัวแนะนำเลย
ใช่แนะนำเป็นตัวนี้เลยเกินความคาดหวังอะ
แนะนำเลยเนาะทั้ง แล้วก็เกินคุ้มกับราคาด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับความสวยงามสมรรถนะ
ใช่ค่ะความปลอดภัยความสะดวกสบาย
ความปลอดภัย ถู ก
ภายในที่มันยาวขึ้น
ครับกับความคุ้มค่า
ใช่แล้วค่ะ
ในราคานะครับ
ถูกต้อง
ราคารุ่นนี้นะครับ
เท่าไหร่คะลุ้นอะ
<laughs> เอาโพยมาดิ <laughs> ราคาจะอยู่ที่
ถึงล้านไหมพี่
ไม่ถึง
หรอไม่ถึงล้านหรอ ให้มาดีขนาดนี้ยังไม่ถึงล้านหรอ
ไม่ถึงล้านไม่ถึงล้าน
เท่าไหร่คะ
ราคา <laughs> ราคาเปิดตัวนะครับ
ค่ะราคาเปิดตัว
ราคาจะอยู่ที่ 946,000 บาท
เพิ่มมาจากตัวเก่าประมาณ
เพิ่มมาจากรุ่นก่อนแค่
รุ่นเก่ามันเท่าไหร่นะ 900,000
939,000
อ๋อหนูไปจำตัวแรก 901,000
ถูก 939,000 บวกอีก 7,000 เป็น
9,000 7,000
946,000 บาท
อ๋อ
แค่นั้นเอง
ฉันไปจำตัวแรกสุดเดี๋ยวนะเพิ่มมา 7,000 ลูกค้าได้ช่วงล่างใหม่ได้โช้คอัพปาเจโร่ได้ช่วงล่างที่มีระบบอะไรนะ AYC ได้พวงมาลัยใหม่นะคะได้หน้าปัดใหม่
AYC ถูก
ได้ข้างได้โฉมใหม่ ได้ใหม่หมดเลย ได้สีใหม่
<laughs> คือเกิน 7,000 น่ะ
เกิน 7,000 ไปอีก
<laughs> ใช่
แล้วรออะไรกันอยู่คะ
ถูกแต่สำหรับสีนี้
สีเขียว
สีเขียวกับสีขาว
ขาว
10,000 บาท
เพิ่มเพียงแค่ 10,000 บาทเท่านั้นเหรอคะ
เพิ่มแค่ 10,000 บาท
เขียวก็ 10,000 บาทเหรอคะ
เขียว 10,000 บาทสีขาว
อ๋อ
10,000บาท
หนูเข้าใจว่าแบบสีเขียวมันต้อง 15,000 อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเขียวไงพี่ก๊อฟ
ไม่แต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งอุบ หลังคาดำ
เหรอ
เขียวหลังคาดำ
เขียวหลังคาดำเป็น two-tone
ขาวหลังคาดำ
อ๋อเป็น two-tone มาให้
บวกอีก 20,000 บาท
200 อ๋อ 20,000 บาท ทำน่ารักใช่ตัวอีก
20,000 บาท
20,000 บาทอ๋อเป็นสี two-tone
เนาะแต่ถ้าสมมติว่า
ก็ไม่แพง
ลูกค้าบอกราคา standard เลยก็คือพูดง่ายๆเลย 946,000 บาท
946,000 บาทบวกเพิ่มมาอีก
ใช่
7,000 บาทเท่านั้นเอง
ถูก
โอ้โห
นะครับ
สวยงามมากอะค่ะ
สวยงามลงตัว
คือหนูต้องบอกก่อนพี่ก๊อฟโฉมเนี้ยเป็นโฉมที่ทุกคนน่ะ คือเขาเรียกว่าอะไรนะแฟนคลับ Xpander Cross อะเขาคาดหวังว่าเพราะว่าเขาไปเห็นโฉมแบบเนี้ยที่ต่างประเทศ
ถูก
แล้วเขาก็คาดหวังว่าเมืองไทยเราอะมันจะเป็นโฉมนี้ไหม
ใช่จะได้ option แบบอินโดไหมอะไรอย่างเงี้ย
อยากได้อินโดอะไรเงี้ย
ไฟหน้าจะมาแบบอินโดไหม
เราย้าย อินโดหรือเปล่าคือย้ายไปอยู่อินโดไม่ได้เราก็เลยเอารถนะคะย้ายมาง่ายกว่า
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถูก
นะ
เนาะ
แล้วก็วันที่หนูเห็นรถครั้งแรกหนูก็รู้สึกว่าแบบเขาสวยจริงๆมัน
สวยนะครับถ้ายิ่งได้ขับแล้วติดใจเลย
หลงรักเลยอะเดี๋ยวฝนตกว่าจะเอาออกไป
ถูก
drift สักหน่อยนะคะไปเรียน
เนาะ
drift มา
แต่สำหรับวันนี้เราขอแค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อนไม่อยากจะพูดอะไรเยอะเจ็บคอ
ถูก ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ
ใช่ค่ะ
มาเลยเราพร้อมต้อนรับลูกค้า
ถูกต้อง ใช่ค่ะมีให้ทดลอง
พร้อมรับจองเลย
รับจองพร้อมจอง
รับจองแล้วก็ได้รถก่อนใครแน่นอน
ถูกต้องแล้วค่ะ
เนาะแล้วก็คุณก็เป็น ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งในใจคุณ
ใน <laughs> ไม่ใช่
ในไทย คือบอกก่อนเลยว่า ถ้าจองที่เรานะพี่ก๊อฟจองที่เราปุ๊บคุณได้รถเลยคุณได้ขับ
เลย
แบบแรกๆอ่ะ
ใช่
แน่นอน
ใช่
ได้ขับอวดเพื่อนแน่นอนนะคะ รีบๆมาจองกันเรา
เนาะ
เนาะก่อนที่
ฝากเบอร์ไว้แล้วกัน
ถูกต้องหนูต้องฝากเบอร์แล้วแหละ
ฝากเบอร์ไว้เนาะ
ใช่ค่ะ
สนใจนะครับโทรมาเลยครับ 0934569099 นะครับก๊อฟครับ
จำเบอร์ตัวเองได้แล้ว
แล้วก็น้องโฟ
0925497956 ค่ะโฟนะคะ
ครับเนาะพร้อมมีข้อเสนอให้กับลูกค้าเนาะเรามีข้อเสนอพิเศษให้นะครับ
ถูกต้องค่ะสำหรับลูกค้า
ถึงเป็นรถใหม่เราก็ยังมีข้อเสนอพิเศษให้
ถูกต้องพิเศษยังไงต้องมาคุยกันอีกทีเนาะ
ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับตัวเจ้า
อ่ะ ลาไปก่อน
Xpander Cross 2023 นะครับไว้เจอกันครับ
Xpander Cross ถูกต้องค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ